สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้สิพาน้องโดนัทไปงมบักหอยนะครับทางไหนก็จังถับไปเบิ่งน้ำกันครับได้ตะแกรงพัดลมสิไปใส่ บักหอยนะครับ สิไปตักเอาบักหอยเลย พ่อยัดสิเป็นผู้พาไปนะครับส่วนหมู่ส่วน ย่าหนูแม่หนูแล้วนะครับเพิ่นบ่ไปนำนะครับ โดนัทก็สิไปนะครับ โดนัทเตรียมตัวแล้วแต่
กินตัวแล้ว
โดนัทก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ออกไปน้ำบ่นี่
ไป
สารกระติบอยู่บ้านนะครับเพิ่นก็ว่าสิไปน้ำนะครับ เดี๋ยวไปแต่งตัวนะครับเด้อ เมื่อกี้ผ่านหน้าบ้านน้องพอใจนะครับก็เลยส่วนตากับยายน้องพอใจมานำแต่ว่าตาเพิ่นบ่มานะครับก็เลยมาตาน้องพอใจกับ ยายนะครับสิไปบ้านพ่อยัดนะครับฮอดหมองเลยไหมเขามาเปลี่ยนคันรถได้นี่ เปลี่ยนขึ้นคันปิกอัพไปนะครับ
เอิ้นใส่ตายัดเอิ้นตายัดไปวะน่ะ
ไปยาไปบ่
ก็สิไปตัวพุ่นน่ะล้างรถไว้เรียบร้อยแล้ว ล้างรถไปลุยตมในบัดที่นี่
ไปเอิ้นยายยุงหรือยายยุงไปบ่น่ะ
ยายยงจะไปบ้านนี่
ไปกับไป
ไปกับไป ไปกินข้าวปลาข้าวทง
นี่หนึ่ง
ออกเดินทางแล้วนะครับนี่ พ่อนั่งหลังผู้เดียวนะครับ แต่ว่าน้องโดนัทบ่ยอมนะครับอยากนั่งข้างหลังน้ำแดดร้อนๆกับไปกันลักษณะนี้แหละครับ ชมวิวทิวทัศน์ไปน้ำทางพร้อมนะครับ
อยากพาเจ้าเที่ยวหนองบัวลำพู ถิ่นภู ภูเก่าภูพานคำ เที่ยวแหลมสำราญ บึงตะวันตกน้ำ มืดค่ำกลางเต็นท์มองเห็นแสงดาว ลัดลอชมวิวที่ช่องเขาขาด น้อมมาภิวาทบารมีของหลวงปู่ขาว พระนเรศวรทบทวนย้อนยุคครั้งเก่า
ครับทางลงเขื่อน
ขึ้นผาชมเมืองจักรา
มาจอดซื้อของซื้อ นั่นซื้อนี่นะครับของกินเล่นของเด็กน้อย
หนองบัวสองเฮา
ได้หยังแน่ล่ะพอใจ
นกแก้ว นกแก้ว
ได้นกแก้ว
เอาอุ้มเขาขึ้นแน่นั่น
เอาขึ้นข้างหลังนี่ก็ได้ดอก ข้างหลังเลย
ไกลได้ลงแล้ว
อ่า
มาขึ้นข้างหลัง ไกลได้ลงแล้วขึ้นข้างหลังนี่
เอา
มันซอยนี่บ่ละออว่ามันจำซอยผิดติ
จ้ะ
นี่
เยอะเลยพอใจ
โอ้ จอดรถบ่ได้มีแต่จอด เรือ อันนี้ที่จอดรถไหม คุณดี มาถึงแล้วนะครับท่าลงน้ำเขื่อนนะ
ทะเลทะเลพอใจทะเล
ทะเลทะเล นี่คือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เป็นหางเขื่อนพูนภูเก่าที่กายมาเมื่อกี้นี้ครับ ที่ขี่รถผ่านมาเมื่อกี้ มีแต่แพเขาเจ้าเต็มเลยนะครับ เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพแล้วก็สิล่องไป งุ่มหอยเลยนะครับ ขออนุญาตลงงุ่มหอยกันเด้อครับ เด้อ ว่ายน้ำไปได้บ่ท่านน้องพอใจว่า คันว่ายเป็นก็ว่ายไปตัวลูก พอใจ นี่นะครับ ลงไปงมเมื่อกี้นี้ ได้อยู่ว่างอ้อมหน่อยนึงนี่ละ <laughs> แล้วยายยุ่งจะได้ ปาด นี่ยุ่งได้อ้อมใหญ่หนึ่งเลย พอใจเป็นยังไง <laughs> เพิ่นน่ะย้ายมันหัวก็ขึ้น มักนี่โอ้ยน้ำขุ่นพุ่นลูก ไปหมองน้ำใสๆพุ่นมา ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ลงไปงมเมื่อกี้นี่ แดดก็ร้อนๆนะครับ หน้าแลเบิดนึง แสงแดดซอยซื่อๆได้นี่หน้าเลยขาวนะครับ น้องโดนัทก็ลงคือกัน <laughs> น้องโดนัทได้หลายปานใดลูก
หลายที่หันเลย
นะครับ บักหอยก็อึดนะครับบ่คือปีกายนี่ ปีกายนี่บักหอยหลายก็นี่นะครับ นี่งมเป็นระยะทางบักไกลหนึ่งจังค่อยได้นะครับ เดี๋ยวก้อนนี้มาเอาก็เอาหม่องเดียวเลยนะครับบ่ได้เอาหลายหม่องนะครับ งมตักเอาตักเอาหม่องเดียวเลย
นั่งลงดีว่าใจ
พากันเปลี่ยนหม่องย้ายท่านะครับท่าลงน้ำนะครับ มาอีกหม่องหนึ่งนะครับ เพื่อว่าบักหอยมันสิหลายกว่าเก่านะครับ มาลองเบิ่งครับ น้ำบ่
ขี่จักรยาน
มางมบักหอยซอยแหน่เตี้ย เปลี่ยนหม่องใหม่นะครับ เปลี่ยนเถียงใหม่ <laughs> โอ้ยน้ำขึ้นหลายน้ำบ่ทันบกนะครับ กำลังย่างลงไปทาน้ำนะครับ มาเห็นไทบ้านหรือว่าไทแพเขาเจ้านะครับกำลังขนของกันอยู่นะครับ อยากไปอยู่ อยากไปหมู่บ้านพูนไหมครับหมู่บ้านกลางกอพุ่น
นี่ล่ะบ้านนี่ล่ะกลางกอนี่
โอ้นี่บ้านกลางกอที่ครับนี่
จ้า ยายมาซื้อเขาอยู่วัด
มีบริการนู้นด้วยไง
ไปหยัง
นี่
เอามากันมาเล่นน้ำมันหอย
ไปซ่ากับทางคุณเหรอครับ
อันแม่นนี่ยังครับนี่เกลือติหึจังไหน
เขาตัวบูชาอยู่วัด
อ๋อ ผมเราว่าบูชา บูชาเอาอยู่วัด
บูชาเอา
เมื่อกี้เป็นบุญอยู่กับบ้านนี้นะครับ ที่นี่เพิ่นเลยมาบูชาเอาเขาไปกิน
อะไรครับ
เขาครับ โลละ18 บาท
เอาถูกกันเหรอ
ครับไปบูชาเอาเลยครับคันอยากได้
เป็นที่เขาเจ้ามา
เพิ่นบดมื้อนี้เขาเจ้าเปิดประมูลขายมื้อนี้ ขายมันจบมื้อนี้
อ๋อ
18 บาทด้วยนะซื้อ
ครับไปเลยกันอยากได้เราไปเลยครับเขาเจ้านั่งนั่นล่ะ
อยู่เฮียลงอีกแน่
บ้านจักหลังคาเรือนครับ อยู่ในหมู่บ้าน 50อ๋อบ่เคยไปจักเทื่อ มันขึ้นขอนแก่นหรือหนองบัวเฮาเนาะครับ ขึ้นขอนแก่นว่าซั่นครับ
ไปเตี้ย
เดี๋ยวถามผมนั่นแม่น
บ้านกลางน้ำนะครับ ขึ้นจังหวัดขอนแก่น
โอ้เตี้ยว่ามัน
ลงงมหอยต่อนะครับ หลังจากเมื่อกี้งมฝั่งทางพู้นนะครับ ฟากป่าพู้นไปนะครับ แล้วมาลงส่องทางนี้
ก็ใจเหี่ยวอยู่เนี่ย
เว้ย ขอห้ามเหี่ยวใส่น้ำลูก
มาบ่อนที่มีหญ้าไหม ตรงนี้มีหญ้านำ
ตัวซ้ำนี่เอามา มันหน่อยโพดอะ
เอาลองดู ส่งผู้ลงไปงมก่อนนะครับ เสิร์ฟๆ เบิ่งก่อน ฝั่งทางนี้ก็บ่มีบักหอยนะครับ อืดๆ บักหอยคือกันนะครับ คันบ่มีบักหอยก็สิบ่ลงนะครับ ก็สิมาเล่นน้ำซ้ำนี่ล่ะ <laughs> เป็นจั่งใดล่ะครับ บัดนี้สิไปได้บ่บัดนี้ เอา มันหนักเข่าเนาะ คนบ่ปานใดดอก แต่ว่าเข่าที่มันหลายสอบ <laughs> แก่ปลาหนักกว่านี้ ให้เพิ่นสิเอาเข้าไปหมู่บ้านเพิ่นแล้วนะครับ พู้นกลางเกาะกลางน้ำพู้นนะครับ เอ้า แม่นบ่ล่ะครับ อันยายผู้ยิงเบ็ดผู้ขับบัดนี้ เพิ่นเก่งเพิ่นเซียนแล้วติ โอ้ ครับ ครับ เดี๋ยวผมสิมาหา เออ เพิ่นว่าคันอยากเข้าไปเที่ยวหมู่บ้านพุ้นนะกะ เพิ่นมีเรือรับส่งนะครับ สำหรับผู้มาแต่ทางไกลอยากไปเบิ่งหมู่บ้านกลางเกาะกลางน้ำนะครับ พู้นเพิ่นไปแล้ว เด็กน้อยเล่นน้ำอยู่นะครับ บ่ลงงมหอยแล้ว ให้เด็กน้อยเล่นน้ำก่อน <laughs> โดนๆ มาพ้อน้ำเทื่อหนึ่งนะครับ เป็นหางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มีแต่แพเขาเจ้ายกสะดุ้งหาปลานะครับ แพใหญ่ ก็พากันขึ้นกลับ สิกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ติดตามมาจนถึงนาทีสุดท้าย ก็คำว่าสวัสดีครับผม อ้าว หมูเด้ง หมูเด้งหยังอีก นี่นะครับ บักหอยได้ผู้ละส่ำนี่ล่ะ พอรอแค่แล อันนี้ของผมนะครับ งมแป๊บหนึ่ง อ๋อ ของยายติ่งนี่ได้หลายเว้ย ยายน้องพอใจนี่ได้หลายนะครับ